สวัสดีเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในภาพเป็นโฉม ปัจจุบันที่ทางคูโบต้ามีจำหน่ายในรุ่น M นะครับ และในอนาคตโฉมนี้ก็จะไม่มีแล้วนะครับ เนื่องจากว่าคูโบต้า ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง จากหน้าตาที่เราเห็นนี้ที่มีการจำหน่ายมามากกว่า 10 ปีนะครับ เปลี่ยนโฉมตามภาพที่เราเห็นนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัด ซึ่งแทรกเตอร์รุ่น M ของคูโบต้าที่มีการเปลี่ยนแปลง ก็จะมีอยู่ 3 รุ่นด้วยกันนะครับ ซึ่งรหัสก็จะเปลี่ยนไป เป็น M7508 M8808 และ M9808 นะครับ ทั้ง 3 รุ่นซึ่งจะมาแทนตัวเดิม มีหน้าตาที่ เปลี่ยนไป ก็ไม่ว่าจะเป็นด้านข้าง คอนโซลด้านข้างที่เราเห็นนะครับ ยังฟันธงไม่ได้ว่าจะมีความสวยงามขนาดไหน ตัวเบาะมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะคล้ายๆกับ M108 นะครับ แล้วมีข่าววงในว่า ตัว Hydraulic Shuttle ก็จะมีเพิ่มมาในรุ่น 7508 ด้วย ในรุ่น 88 กับ 98 ก็คงจะเป็น Shuttle อยู่แล้วนะครับ ตัวเกียร์เดินหน้า จะเป็น 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลัง เป็น Hydraulic Shuttle เดินหน้าถอยหลัง ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นั่นหมายความว่ารุ่น M ของ kubota ในอนาคตก็จะเป็น Hydraulic Shuttle ทุกรุ่นนะครับ เริ่มตั้งแต่รุ่นที่เปิดตัวก่อนหน้านี้ที่เป็น M6240 นะครับ ก็มารอชมกันนะครับ ได้ข่าวว่าทางคูโบต้าก็จะมีการ เปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนมีนาเดือนหน้านี้นะครับ ถ้ามีข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่มากกว่านี้ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กันด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในอนาคตนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ